สวัสดีค่ะทุกคนไมค์จาก InHouse นะคะ วันนี้ไมค์จะพาทุกคนมาดูในเรื่องของมือจับกันค่ะ ไมค์เชื่อเลยค่ะว่านี่เป็นปัญหาใหญ่อีกปัญหาหนึ่งที่ลูกค้าเนี่ยไม่รู้ว่าจะเลือกแบบไหนให้มันเหมาะสมกับเฟอร์นิเจอร์ที่เราเลือก built-in เข้าไปนะคะ ไมค์ก็เลยเลือกยกตัวอย่างชิ้นงานบางชิ้นนะคะ เพื่อช่วยที่จะประกอบการตัดสินใจในการออกแบบเฟอร์นิเจอร์ built-in ภายในบ้านของลูกค้านั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าแต่ละแบบเนี่ยจะมีข้อดีข้อเสียและความเหมาะสมของแต่ละที่ยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ชิ้นแรกเป็นมือจับปาดเฉียงแบบนี้เลยค่ะ เราจะใช้นิ้วนะคะสอดเข้าไปด้านใต้หรือด้านข้างค่ะที่ออกแบบไว้นะคะ แล้วก็ดึงเข้าดึงออกแบบนี้ ข้อดีนะคะมันจะไม่เกะกะค่ะ มันจะไม่ทำให้เราเนี่ยเดินแล้วก็ชนหรือเดินต้องระวังค่ะ เพราะตัวมือจับปาดเฉียงนะคะ เราจะออกแบบให้มันอยู่กับตัวเฟอร์นิเจอร์ไปเลย ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เลยชอบที่จะให้ทำแบบนี้มากที่สุดค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นโต๊ะแป้งที่เป็นการซ่อนตู้เก็บของไว้ด้านในนะคะ แน่นอนว่าเราก็ออกแบบเป็นมือจับปาดเฉียงเช่นกันค่ะ และอีกหนึ่งตัวอย่างก็เป็นตู้เก็บของใต้บันไดนะคะ นี่ถ้ามองเผินๆเนี่ยจะดูไม่ออกเลยนะคะทุกคนว่าเป็นตู้เก็บของ เพราะไม่มีมือจับ เราออกแบบเป็นมือจับปาดเฉียงนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าพอเปิดมาเนี่ยก็จะมีตู้ลิ้นชักแบบนี้อยู่ภายในนั่นเองค่ะทุกคน บอกแล้วค่ะว่าข้อดีของมือจับปาดเฉียงเนี่ยมันจะทำให้งานดู smooth และดูไม่ออกเลยค่ะ มันจะซ่อนเหมือนบ้านเราเนี่ยมีโค้ดลับอยู่หลายที่เลยนะคะ ต่อมาแบบที่2ที่ขายดีเช่นกันที่ลูกค้าให้ออกแบบมากที่สุดนะคะ ก็คือมือจับแบบฝังขอบแบบนี้ค่ะ โดยจะมีโทนสีให้เลือกให้เหมาะสมกับตู้ที่ลูกค้าเลือกนะคะ ส่วนมากเนี่ยจะใช้เป็นตู้เสื้อผ้า ตู้ครัว หรือว่าตู้โชว์แบบนี้นั่นเองค่ะ ข้อดีนะคะจะทำให้ตัวเฟอร์นิเจอร์เนี่ยดูไม่เกะกะค่ะ มันจะดูเนียนๆไปกับงานเลยนะคะ และสีก็มีให้เลือกตามที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ แบบต่อมานะคะ จะไม่ใช่ทั้งแบบปาดเฉียงและแบบฝังขอบค่ะ แต่เป็นการกดและตู้จะกระเด้งออกมาค่ะ เหมือนตัวอย่างอันนี้เลยนะคะ เวลาปิดเนี่ยเราก็กดมุมเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ นี่มันก็จะดูดเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ ต่อมามือจับตัวนี้นะคะ รหัส MOC 19 ค่ะ MOC 19 นะคะ ถือว่าเป็นมือจับที่ลูกค้าเนี่ยเลือกใช้กันเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ หลายๆบ้านหรือเกือบทุกงานเลยนะคะ จะมีมือจับตัวเนี้ยติดเข้าไปค่ะ เพราะดูเล็กกระทัดรัดและไม่เกะกะค่ะ และวัสดุก็มีคุณภาพมีความคงทนนะคะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ขึ้นอยู่กับความชอบของลูกค้าแต่ละคนด้วยนะคะว่าชอบแบบไหน วิดีโอนี้จึงเป็นเพียงการแนะนำเท่านั้นค่ะ และถ้าหากลูกค้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากดูตัวเลือกมือจับเพิ่มเติม หรือชิ้นงานอื่นๆนะคะ ก็สามารถสอบถามจากแอดมินได้เลยค่ะ และขอขอบคุณลูกค้าที่รับชมและเป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ